สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก โรมก้าวไกลตอบข้อสงสัย คนที่มีเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ ปมม็อบโพสต์โซเชียลไม่กี่นาที ทำไมข่าวกระจายไว จากกรณีเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ในช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ตั้งข้อสงสัยถึงโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่า ทำไมตอนแรกมีแค่ สองร้อย ผ่านไปไม่กี่นาที เพิ่มเป็น ห้าหมื่น พร้อมถามว่าใช้เครื่องมืออะไรทำ หรือใช้เครือข่ายหรืออะไรกันแน่ ในการเผยแพร่ข่าว ล่าสุด นายรังสิมันต์ โรม สสพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่า โอ้โห นี่ท่านไม่รู้จักปุ่มแชร์ รีทวิตจริงๆเหรอครับ อันนี้ผมช็อกจริงๆนะเนี่ย ซึ่งใน เฟซบุ๊ก เจ้าตัวก็โพสต์ระบุว่านอกจากท่านจะไม่รู้จักฟังก์ชันเหล่านี้แล้ว ท่านยังไม่รู้ด้วยว่าที่ทำให้คนเข้าออกมาได้เรือนหมื่นเรือนแสนคน ก็เพราะคนที่เขาอยากไล่นั่นแหละครับ ที่เป็นศูนย์รวมความสามัคคีของคนในชาติได้ขนาดนี้ ผมกังวลจริงๆนะครับ ว่าคนที่ไม่เข้าใจเรื่องพื้นฐานของโลกสมัยใหม่แบบนี้ จะสามารถนำพาประเทศของเราฝ่ากระแสแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ตลอดรอดฝั่งจริงหรือแค่นี้ก็ชัดแล้วว่าพลเอกประยุทธ์นอกจากจะไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งในแบบอดีตอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่นายกเพื่ออนาคตแน่ๆ ออกสักทีเถอะครับ ประเทศจะได้ก้าวไปได้ไกลกว่านี้ แฮชแท็กประชุมสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ